ขุดภาพตัวแม่ซนเยจินเล่นละครครั้งแรกสวยอมตะของจริง ความงามที่ไม่มีใครเทียบได้ของซนเยจินในละครเรื่องแรก Delicious Proposal 26 ปีก่อน เมื่อวันที่ 29 มกราคมรายการ The Village President S People ทางช่องสตอรี่นำเสนอการออกไปเที่ยวในชนบทร่วมกับนักแสดงอียองฮาและลีฮโยชุน ในระหว่างรายการคิมยงกรซึ่งแต่งกายด้วยชุดเชฟเล่าว่าใน Delicious Proposal พักกึนยองกับผมเป็นคู่แข่งกันซนเยจินก็เดบิวต์ในละครเรื่องนั้นด้วย Delicious Proposal นำแสดงโดยนักแสดงชั้นนำเช่นโซ YOOJIN COJISEOK จีซัง และควอนแซง WOO ขณะที่ซนเยจินเดบิวต์ในฐานะนักแสดงเมื่อปี 2000 ในภาพยนตร์เกาหลีเรื่อง Secret Tease และแจ้งเกิดพลุแตกในซีรีส์เกาหลีเรื่องแรก Delicious Proposal ปี 2001 ซึ่งผลงานเรื่องนี้ทำให้เธอคว้ารางวัลนักแสดงหญิงหน้าใหม่มาได้ทันทีจากงาน MBC Drama Award 2001